Hi guys, welcome back to my channel. วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาดูของติ่งของเราทุกๆอย่างนะคะ เพราะว่าเพื่อนเราเองอะยังไม่รู้เลยว่ากูเป็นติ่งนะวอยของเราพอเพื่อนมา ไหนของติ่งมึงไหนโปสเตอร์ผู้ชายอยู่ไหนอะไรอยู่ที่ห้องก็คือไม่มีนะคะ เพราะว่าเวลาทำความสะอาดอะแทบจะปาดน้ำตาเลยทุกคนขนาดห้องโล่งๆแบบเนี้ย เวลาทำความสะอาดแต่ละทีก็คือแบบลมจับมาก แล้วก็อย่างที่สองนะคะ เป็นภูมิแพ้ เพราะงั้นพวกตุ๊กตาใดๆเอ่ยแบบวิ่งแม่งน่ารักมากชิบหายเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าเราเป็นภูมิแพ้ แต่ว่าใน way ของเราในติชแบบ Apple มีอะไรบ้าง ทั้ง giveaway ทั้งของที่เอาไปแจกเขาทั้งของที่ขายอยู่ แล้วก็ซื้อเองที่แบบผู้ชายเป็นพรีเซนเตอร์หรือใดๆที่support เขาเกี่ยวกับเขานะคะ ไปดูกันว่าเรามีอะไรบ้าง Let's go อันแรกนะคะเป็นของชิ้นแรกที่แบบได้มาเพราะติ่งเลย นั่นก็คือรองเท้าพูม่านั่นเอง limited ด้วยที่จะมีดอกไม้อยู่ข้างหลังนะคะนี่ เป็นอันแรกที่แบบติ่งเราซื้อมา ยังสภาพยังโอเคอยู่นะ ไม่ค่อยได้ใส่ไปไหนยังขาวอยู่นิดนึง อันนี้จะเป็นพวกที่แบบไม่ว่าเขาจะเป็นพรีเซนเตอร์ใดๆใดๆเอยอะไรอย่างเงี้ย ต้องโดนใจเราเท่านั้นเราถึงจะซื้อ ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยอันนี้สวยเราก็จะซื้อ ต่อมานะคะก็คือกล่องติ่งอันนี้เลย <laughs> มันคือกล่องพูม่ารองเท้าเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าเราเอามาใส่เป็นกล่องติ่งที่แบบรวบรวมทุกๆอย่างเอาไว้ในนี้นะคะ มันหนักมากทุกคน มันไม่ใช่ขี้ๆเลยนะคะ ให้ดูข้างในก่อนว่ามันมีเยอะมากจริงๆ ควรค่าแก่การเก็บที่สุดในโลก เดี๋ยวเราจะให้ดูทีละชิ้นว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะที่อยู่ข้างบนสุดก็จะเป็นนี่เลย giveaway ของวันเกิดนำจุนล่าสุดนะคะ ปีที่แล้ว ก็ไปคาเฟ่มาก็จะได้แบบนี้fan art เขาจะให้มาเป็นเซตเลยแบบว่าซื้อข้าวซื้อขนมไม่ใช่ซื้อข้าวซื้อขนมนะคะ ซื้อน้ำอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่เท่าไหร่ก็จะได้อะไรยังไงบ้างนะคะ แก ฉันเก็บแม้กระทั่งบิลที่ฉันซื้ออะเอาสิ ทั้งหมด 220 บาท แล้วก็ข้างในเขาก็จะให้มาแบบเยอะแยะแต่แปะเจ๊กมาก ก็จะมีในงานนะจำได้ก็คือให้ผูกอันนี้นะคะ ที่ข้อมือ ก็จะแบบจะเป็นที่รู้กันว่าเฮ้ยอันนี้คือแบบคนที่มาเข้างานนะเก๋ๆแล้วก็มีรูปป่าน้ำในช่วงไดนาไมต์นะคะ มีโพลารอยด์อันนี้คือดีมากอันนี้ดีมากคือเขาจะเอาแบบโพลารอยด์ของคนที่แบบอยากจะทำแจกอะไรเงี้ยไปวางใส่ตะกร้า แล้วก็ให้เราหยิบทีละใบทีละใบอะไรอย่างเงี้ยไป เออ เป็นไงล่ะ สวยน่ารักคุกคิกกิ๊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 ก มีแบบ เยอะแยะทุกคนเราชอบ feel ที่แบบไปคาเฟ่อะไรแบบเนี้ยคือแบบว่าซื้อครบเท่านี้คุณก็จะได้แบบอย่างเงี้ยแบบมันดูแบบเฮ้ย มันเยอะมากมันน่ารักคือแบบมันศูนย์รวมทุกๆอย่างติ๊ดติ๊ด ข้างหลังเขาก็จะมีแบบใส่ชื่อแอคเขาให้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยสติกเกอร์ BTS นะคะแบบนี้ อันนี้รู้สึกว่าอันนี้จะเล่นจากกิจกรรมใน Twitter นะมันเหมือนกับว่าใครอยากได้ให้กรอกฟอร์มแล้วก็ ออกค่าส่งเองอะไรอย่างเงี้ยนะแต่คือเขาก็ทำแจกนะถ้าแบบอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครไม่ซีค่าส่งก็ ไปกรอกฟอร์มแล้วก็โอนเงินให้เขาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะส่งมาให้อันนี้คือแบบนี้นะคะอันนี้เป็นพัดของ J-Hope ไหนวะด้านไหน นี่นะคะเป็นพัด J-Hope อันนี้เป็นของพี่จินน่ารักมากเลย แอคชื่อว่าแอคมินมัชนะคะมีชื่อแอคข้างหลังให้ด้วย ไม่รู้ว่าได้หรือว่าซื้อนะจำไม่ได้แล้ว นี่เลยได้มาเป็นอันนี้นะคะคือมันเป็นเซตของมัน อย่างนี้ oops อย่างนี้ บางอย่างก็จำไม่ได้แล้วว่าแบบว่าได้มาจากอะไรได้มายังไงอันนี้นะคะจะเป็น giveaway นี่เป็นรูปป่านำแล้วก็มีคิมแทยองนะคะแล้วก็มี ป้าย thank you ให้ด้วยเอ้ย so cute อันนี้เป็นแบบเหมือนที่ตั้งอันนี้คือซื้อจากอัลบั้มนะคะแต่ว่าลองเอาไปตั้งที่โต๊ะคอมแล้วมันไม่รอดก็เลยแบบ เอามาใส่ไว้ตรงนี้ก่อนนะอุ้ยโซอันใหญ่มากรู้สึกว่าน่าจะได้ที่คอนเสิร์ตหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะขนาดไปคอนเสิร์ตก็ยังไปล่าแกคิดดูสภาพตัวเองละกัน อันนี้ก็เป็นซองคุณเพื่อนแป้งนะคะน่าจะเป็นของเพื่อนแป้ง ให้เรามาเยอะมาก คือพอนางรู้ว่าเอ้ยอีฉันน่ะเป็น ติ่งเกาหลีเป็นติ่งบางทันนะคะนางก็แบบว่าเฮ้ยฉันมีของนำจุนอะไรแบบเนี้ยนางก็เอาโกยๆที่นางมีมาให้หมดเลยน่ารักมากก็มีตั้งแต่การ์ดอันนี้ว่า ไม่ขี้เลยนะ ว้า ก็มี ตึม fan art โอ้ เอามินยองมาด้วย <laughs> ฟาบาท โอเคโอเคไม่เป็นไรเราก็แต่งเขาเหมือนกัน แล้วก็มีน้องชิมว้า ไอ้ยะ ฮอยแก ทำไมได้เยอะจังมีพี่น้ำจุนพอนางรู้ว่าฉันเป็นติ่งน้ำจุนนะก็ให้อันนี้มานะจ๊ะ เป็นการ์ด นำจูนแล้วข้างหลังเป็นนี้นะคะของ มิจี แกสุดตาจะไหลอ่ะเพื่อนอย่างเงี้ยโกยโกยมาให้อ่ะ นี่น่ารักคือใครให้แบบไหนมามันก็จะสตาร์ฟอยู่แบบนั้นนะ อันนี้เป็น Post-it ที่แบบเขาทำเอง มีลายเดียวแต่ว่าได้มาแบบปึกใหญ่นะ เราซื้อเองจากร้านน่าจะเป็นของฟินนะฟินสตูดิโอ อันนี้น่าจะเป็นแรปลายนะ อันนี้ คือมันก็เป็นแบบคอลเลกชันที่แบบนานมากแล้ว Baby นี่ แล้วก็มีอันนี้ได้มาอันหนึ่งนะคะ อันนี้น่าจะสโลแกนแบบมินิ หันถูก หันชื่อเขาถูกปะเนี่ย ไม่แน่ใจ อ่ะ อันนี้มั้ง อย่างนี้มั้ง แล้วก็มีรูปสองรูปนะคะ โพลารอยด์ โอ้ยเยอะแยะโซแปกเจกมากพรึม อัลบั้มเทียนะคะ คือเราซื้ออัลบั้มเนี่ยเป็นคนที่ซื้อ อัลบั้มเดียว เวอร์ชั่นเดียวนะคะ คือไม่ได้ซื้อแบบมีกี่เวอร์กูเหมาหมดไม่เอานะคะ เราจะซื้อแค่อันเดียวเพื่อที่จะแบบ ลุ้นแค่ลุ้นขำๆว่าจะได้ใครอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีอัลบั้มเทีย อันนี้นั่น อันนี้อ้าว ผิดด้าน แล้วก็มีเฮอนะคะ เทียเฮอ แล้วก็มี Answer โอ้ยชอบมากเลย Answer แบบอีดอกโฮโลแกรมเล่นแสง จริตกระเทยมากอีดอก Persona น่ารักมากสีแบบชมพูหวานแหววเทียนะคะ ข้างใน จำไม่ได้แล้วว่าได้อะไร ก็จะมีอันนี้เนาะแล้วก็มีแผ่นซีดี แต่จำไม่ได้แล้วว่าการ์ดเราได้ใคร อ๋อ ได้พิก้า โอ้โห อยู่หน้าแรกเชีย ได้การ์ดเป็นชูก้านะคะอัลบั้มนี้ Her Her อันนี้ก็เป็นซีดีเฮ้ย Her นี่เหมือนจะได้ใครสักคนหนึ่ง ค่ะ มันก็ต้องได้ใครสักคนแหละ อ๋อ อันนี้ได้ V คิมแท นี่ น่ารักสวยงามมาก ฉันชอบเวอร์นี้ Answer Hologram อันนี้ก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่า detail ข้างในมันก็จะเริ่มแบบเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะทุกคน จากเท่าที่สังเกต แต่อันนี้คือไม่ได้เขาเหน็บแผ่นมาให้แบบนี้ทุกคน คือแบบเปิดมาตอนแรก เฮ้ยเหน็บให้งี้จริงเดะอันนี้นะคะเขาก็จะเริ่มมีความแถมอันนี้ให้สติกเกอร์ อันนี้ นี่ มีสองแผ่นเลยเหรอ มีซีดีสองแผ่นหน้าหลังกับ ข้างหน้ากับข้างหลังฮอยก้ามันลืมไปแล้วนะว่ามีอ่ะโอ้ย อันนี้ได้การ์ด จิมินผ่านมาแล้วสามบั้มป่านนำยังไม่มาเลยนะ เอาจริงๆป่ะ Persona สีชมพูหวานแหววมาก ก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นมาอีกแล้ว แผ่นก็จะอยู่ตรงนี้นะคะพี่จินมาก่อนแต่ใดเลย แล้วก็มีพวกแบบ อะไรต่างๆมากมายโอ้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ จีมินอีกแล้ว ได้จีมินเยอะมาก ได้จีมินนะคะ แล้วเราก็ได้อันนี้ด้วยเป็นแบบ ฟิล์มใช่ไหม อันนี้นะคะ แถมมาก็คือเป็นกรอบรูป เราสั่งเป็นคนแรก ๆ เลยอะ่ะ มันก็จะได้แบบกรอบรูปเอาไว้ตั้งอะไรเงี้ย แต่ว่าเราไม่ได้ตั้งนะ เราก็เก็บไว้ในนี้แหละ อันนี้ เป็น lucky นะคะ เป็นไพ่อูโน่เขาเรียกว่าไพ่อูโน่ป่ะ ไม่แน่ใจ แต่มันคือไพ่ทุกคน อันนี้ได้มาจากกิจกรรมรี Twitter นะ ที่แบบเขาแจกฟรีและสุ่มรีหนึ่งคน เฮ้ยแกฉันมีแต้มบุญนะเว้ยเป็นไพ่ king อะไรอย่างงี้ ป๊อกเด้งอะไรเงี้ยเอาไปเล่นป๊อกเด้ง แต่เป็นเด้งแบบ ติ่ง เออ ป๊อกเด้งติ่งงี้ เล่นไพ่ติ่ง เอ้ยก้าวเกินก้าวเกแบบติ่งติ่งอะไรอย่างงี้ดีกว่าปะ <laughs> นะจ๊ะ ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนกันหมดเลยก็คือเป็น ลาย BTS จังสี่ ต่อไปนะคะ มันก็คือกระดาษ ที่มากับรองเท้าพูม่านะคะ มันก็จะเป็นเหมือนแผ่นพับ เอาวะ เอาวะ เฮ้ย เป็นไงล่ะ ไฮยาฮ่าฮ่าฮ่าไฮ ข้างหลังก็มีนะจ๊ะ oops oops ข้างหลังนะจ๊ะ ไฮยาฮ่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 านี่ฉันซื้อของแท้นะแก อันนี้น่าจะได้มาจากของแจกแล้วล่ะ รู้เลยทรงของแจกนะคะ <laughs> คือ Heartbeat ก็ยังอยู่ แกลูกอมก็ยังไม่แกะออกเลยอะอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นจริงๆนะอ่ะก็ได้มาเป็นเหมือนสติกเกอร์อันจิ๋วโฮโลแกรมแบบ ว้าว เริ่มจาก cup sleeve จีมิน เทเดิม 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 เทเดิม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 ปากกาไรอันนะคะ ที่มีพี่ซื้อให้ เนี่ยติดตู้เย็น เฮ้ย น่ารัก อันนี้น่าจะเป็นคอนหน้าคอนเลยอะ หน้าคอน เนี่ย เขาก็จะมีแบบเดินไปแจก อ๋อ อันนี้เราซื้อ เราจำได้ว่าเราซื้อ อันนี้เป็นของร้านอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ได้ฟรีจำได้ อันนี้เราซื้อ เป็นใครอ่ะ อันนี้เราซื้อใครวะ วีมั้ง เราซื้อวีมั้งเขาเรียกแผ่นอะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้ว ถ้าใครรู้ก็ฝากเมนบอกหน่อยนะ ไออันเนี้ย จำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นมันเรียกว่าอะไร อันนี้เป็นซอนโฮนะคะ อันนี้เริ่มเข้าในยุค Produce ละ Produce 101 แต่อันนี้เป็นเหมือนแบบโฮโลแกรมนะ ของน้องเจี๊ยบ ก็จะแตกต่างจากอันเมื่อกี้นิดนึง คือมันจะแบบว้าวว้าวว้าแล้วก็ได้สติกเกอร์มา ได้อันนี้มาได้เยอะมาก เป็นการ์ดแข็ง หรือว่ามันมากับไอ้นี่วะ บงปะที่มันมากับบงแน่เลยอะใช่ไหมวะ มันเป็นของแท้เลยนะ เพราะว่ามีอันเนี้ย เออใช่ด้วย มาจาก บงค่ะ ก็คือซื้อบงแล้วก็ได้การ์ดทุกคนนะจ๊ะ เฮ้ย ฉันมีของแดเนียลด้วย ทำไมฉันซื้อเยอะแบบนี้อ่ะ เออ แล้วก็มีไอ้นี่มาร์คหิวข้าว ตอนนั้นที่ Innisfree เขาเป็น เหมือนแบบเป็นสปอนเซอร์ให้กับ Produce ใช่ปะเออ ฉันก็ไปซื้อนะเว้ย อันนี้นะจ๊ะ แล้วก็จะได้เหมือนซอนโฮเลย สรุปนะคะ มีอยู่ 4 อันที่เป็น BTS แล้วก็มีแดเนียลอันนึง แล้วก็มีซอนโฮอันหนึ่งเนาะ นี่เลย 1 2 3 4 5 6 มี 6 อัน ซึ่งจำไม่ได้แล้วว่ามันเรียกว่าอะไร มีพี่ม่อน มีวี แล้วก็มีจองกุ๊กนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นวี เมื่อก่อนชอบวี น่ารักดี อันสุดท้ายในลังอันนี้นะ จะเป็นบรรดารูป ทั้งหลายนะคะที่พี่ให้มา แล้วก็มีสติกเกอร์ มีโอเวดี้เยอะมาก มี สติกเกอร์ มีแผ่นแบบมองฟ้าอะไรเงี้ย นี่นะ เป็นไง support ปะ นี่มี banner ด้วยก็มีสติกเกอร์ว้าไม่ได้เห็นมานะ อันนี้เจโฮปนะคะ รวมอยู่ด้วยรวมอยู่ในนี้ เห็นของแถมมาแล้ว แต่ว่ายังไม่เห็นมันใช่ไหม มันคือ บงนั่นเองมาพร้อมกับ ที่คาดผมของน้องน่ารักมาก เป็นไงทาทาของฉัน เป็นเวอร์ชัน2นะคะ มีอันเดียว ฮะ น่ารัก เมื่อพูดถึงไปคอนแล้วเราก็ไปซื้ออันนี้มา ถุงที่เขาไม่ให้เอาเข้าคอนเสิร์ตเพราะว่ามันไม่ใช่ของ official นะคะ แต่มันน่ารักอะเราก็เลยซื้อมา เขาก็จะแถมนี่ อันนี้เฮ้ยยับเยินมากเลยอะแต่แบบว่าเป็นป้ายในความทรงจำก็คือ ตอนไปนั่งดูคอนเสิร์ตนะคะเขาก็แจกอันนี้มาให้ถูกที่นั่ง ดู ตามด้วยนี้นะคะ BT21 เป็นกล่องเฉยๆ พี่ให้มานะคะ ข้างในก็ใส่ของติ่งนะคะ เป็น พวงกุญแจของเราเองพวงกุญแจที่เราทำขายนะคะ เป็น จองกุ๊กแล้วก็มี วี แล้วก็มี เจโฮปนะคะ จริงๆมีครบทุก member นะ แต่ว่าก็แจกทำกิจกรรมแจกให้คนนั้นคนนี้ไปด้วยนะ ด้วยบ้างนะ ก็เลยเหลืออยู่กับตัวเองอยู่3คนนะคะ อ๋อ4มีชูก้า ยังไม่ได้แจกใคร มีชูก้าด้วย นี่ทุกคน นี่เลย ลายเดียวกับเสื้อ อันนี้ก็เป็นเสื้อของเราเอง ติ่งจนทำเสื้อของตัวเองแล้วนะ ใช่ไหม ลายเดียวกันนี่ เจ๊แดง ซื้อเขาก็มีนี่ เป็นของ RM นะคะ griptok อันนี้นะคะ ของพี่จิน เป็นคอลเลกชันล่าสุดของทางร้าน Scarlet Sticker เลย เป็นคริสต์มาส อันนี้เป็นพี่จินนะคะ นี่ griptok อย่างนี้ ซึ่งเราใช้เองอยู่นะ อ๋อ ใช่ อันเมื่อกี้อะทุกคน คือมันเป็นอันเดียวกับสติกเกอร์อันนี้นะจ๊ะ ฉันก็ อันนี้คือฉันซื้อนะ ฉันซื้อเพราะฉันชอบสติกเกอร์ที่เป็นของตัวเองขายนะคะ อันนี้ขายอยู่ที่ร้าน Scarlet Sticker แล้วก็มีเอาไปลงคาเฟ่ของเพื่อนที่ นครศรีธรรมราชนะคะ ใครไปนครศรีหรือว่าไม่รู้จักร้านก็สามารถเข้าไปดูที่ IG หรือว่า เดี๋ยวจะลงไว้ให้ตรงนี้เลยละกัน บายานาคาเฟ่นะคะ อยู่ที่นครศรีธรรมราช น้องเอาไปลงแล้วนะคะ ทุกคนได้อันนี้ปั๊บ ก็จะได้การ์ดอวยพรคริสต์มาสไปด้วยในราคา 50 บาทนะคะ น่ารักมาก คือคุณน้องเขาน่ารักจริงอะไรจริง ไม่ควรพลาดนะ สั่งซื้อได้นะคะ อยู่กับตัวของเราก็ยังมีอยู่บ้างนิดนึงนะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือเอาไปลงคาเฟ่ที่ร้านของเพื่อนหมดแล้วนะคะ ต่อมาเป็นติ่งอันนี้เหมือนกันนะคะ <laughs> โอปาสาระเฮ แล้วก็มีติ่ง BTS ด้วยปลายๆนะคะ แล้วก็ เป็น mermaid ที่เราชอบ อันนี้คือเรา create ของเราเองทำขายนะคะ ใครซื้อ ใครอยากได้ก็สั่งซื้อได้นะคะ อันนี้ 80 อันนี้เป็น V แล้วก็ชูก้าในคอลเลกชันล่าสุดเลยนะคะ ที่แจกบ้างแล้วก็ขายด้วยนะคะ อันละ 170 บาทก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ griptok อันนี้ก็เป็น griptok แต่ว่าเป็น griptok ที่แบบสั่งทำนะคะ โดยเฉพาะ โอ้ God โอ้ my god แต่ช่างมันเดี๋ยวค่อยไปติด ไม่เป็นไร มันก็จะเป็นสั่งทำนะคะ เป็นเรือนำจิน เห็นไหม ข้างตรงกลางก็จะใสๆ แล้วก็จะเป็นนำจินเรือของเราเองนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบคอกแคลกคอกแคลกเฮ้ยแต่แบบ oh my god oh my goodness oh my god อ่ะโอ้ยแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอาไปติดใหม่ นะคะ อันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าสั่งทำเป็นเรซินนะมันก็จะแบบ ชอบความแบบกองแกกกอกแกกแล้วก็มีแบบ glitter อันนี้คือแบบถ่ายตอนกลางคืนแล้วเปิดแฟลชสวยมากทุกคน glitter มันจะเล่นแสงแบบโอ้ so cute แต่อันนี้เดี๋ยวเอาไปให้เจ้าของร้านติดให้ ไม่ได้เลย ซึ่งเป็นบัตรคอนเสิร์ตที่ภูมิใจมาก คือเขาไม่ได้ปกติเวลาไปคอนเสิร์ตเขาจะต้องมีแบบเจาะใช่ปะ แต่บัตรคอนเสิร์ตของดิฉันนะคะ เขาสแกนเอา เขาไม่ต้องใดๆทั้งสิ้น ก็คือจะแบบสวยงามมาก Oh my god อยู่ดี มีบรรดาโพลารอยด์ทุกๆอย่างนะคะ ของทุก member มีแบบเป็นคอลเลกชันนู่นนี่นั่น แล้วก็ทำขายด้วยโพลารอยด์แบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถ ดีไซน์กรอบเองได้เลยเนี่ย กรอบไม่ซ้ำเลยสามารถดีไซน์ออกมาให้เราทำให้เราปริ้นได้ รูปก็เลือกเองมาได้เลยนะจ๊ะ ได้ 11 ใบ 11 ใบราคา 100 บาทนะคะ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งลดเยอะ สามารถถามไถ่กันได้นะคะ เรื่องราคาเหมาะกับเอาไปแจกมาก เพราะว่าเราก็เอาไปแจกบ่อยมากๆจริงๆ ของที่ร่วมสนุกและฉันคือผู้โชคดี ฉันได้เทปไดนาไมต์มาเอา เทปไดนาไมต์มาค่ะ เป็นเทปนี้ Oh my gosh ตอนนั้นดีนะที่ฉันไม่ซื้อ เพราะฉันได้ฟรีมาแล้วว้ายต่อมา เป็นน้ำหอม Hermes ของกลิ่นนี้คือเป็นกลิ่นที่ J-Hope ใช้นะคะ แต่เป็นกลิ่นผู้ชายมากแบบรุนแรงมาก ไอแนวแบบโปโลอะไรแบบนั้นเลย Hermes นะคะ พ่อบอกว่าพ่อชอบ แต่เราใช้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ type เราเลยนะคะ เป็นแบบอันเล็กๆ ดีนะที่ไม่ซื้ออันใหญ่เพราะว่าไม่ชอบ พอตรงๆเลยว่าไม่ชอบ แต่พอได้อันเล็กมา เอ้ย เวลาเอามาเป็นพ็อปถ่ายรูปก็คือสวยงามมากนะคะ อันต่อมานะคะค่ะแม่อะไรก็เป็นน้ำหอมที่วีให้กับจองกุกนะ อันนี้ก็คือยังไม่หมดเลย ต่อมานะคะก็เป็นน้ำหอมของชูก้านะคะ เป็น Jo Malone กลิ่น Blackberry and Bay นะคะ กลิ่น Blackberry and Bay แล้วก็ต่อมานะคะ ก็เป็นยังอยู่กับชูก้าอยู่นะ ก็คือกลิ่นอันเนี้ย Spark Bomb อะไรของเขาสักอย่าง อันนี้ก็คือเอามาลองดูนะคะ แต่ปรากฏว่าเออดีแล้วที่เราซื้อแบบนี้มา เพราะว่ามันกลิ่นไม่ใช่ type เราเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็น Chanel Coco นะคะ อันนี้คือได้เขาเรียกว่าอะไรอะ มีแอคใน Twitter เขาแจกแค่แบบว่าให้ฟรี แค่ออกค่าส่งแค่นั้นเลย แล้วก็เลยได้มานะคะ หมดไปแล้ว อันนี้ก็เป็นของชูก้าเหมือนกันนะคะ ที่เป็นขวดแชมเปี้ยนอะทุกคน แล้วก็ลองซื้อมาดมดู แล้วก็รู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยโอเคกว่าตัวนี้นะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ อันนี้คือซื้อบ่อยมาก แล้วก็ทิ้งไปบ่อยมากเหมือนกันนะคะ คือ Chanel Number 5 นะคะ ขวดใสๆ เป็นกลิ่นของนัมจุนใช้นะคะ อันนี้เป็นของนัมจุนใช้ เราชอบมาก ถึงแม้ว่ากลิ่นมันจะแบบไม่ติดทนใดๆเลยนะคะ แต่กลิ่นมันคลีน มันสะอาด มันแบบ สะอาดแบบไม่ปวดหัวอะเข้าใจปะว่าแบบชอบเอามาใส่กับน้ำหอมชอบเอาน้ำหอมมาใส่กับแอลกอฮอล์สเปรย์ฉีดมืออะไรแบบเนี้ย คือมันแบบมันได้มันหอมมันควรมีนะคะ อันนี้ก็ได้มาเหมือนกัน เป็นกรอบในวันเกิดนะคะ แล้วก็ ข้างหลังเป็นวีข้างหน้าเป็นป่าน้ำแล้วก็มีพี่จินแล้วก็อันนี้ของเราเองนะคะ เป็นโพลารอยด์ของเราเอง ได้จากมี Twitter มาอีกเหมือนกันนะคะ เอ้ยเป็นผู้โชคดี แน่ๆเป็นกรอบรูปนะคะ ป่านำ นะคะอ๋อเสียงเริ่มจะไปแล้วนะ อันนี้นะคะโอ้ยฉันชอบอันนี้มากเลยเพราะว่ามันเป็นแบบ glitter วิงวิง นี่ มันเป็นของจีมินนะ แต่ว่าที่ชอบก็คือเพราะว่ามันเป็นราศีของเรานะคะ เรากับจีมินเกิดเดือนตุลาคม ราศีเหมือนกันเลย นี่ จะเป็นสติกเกอร์ติด บัตรรถไฟฟ้าหรืออะไร something สักอย่างนะคะที่ได้มา อันนี้ก็ได้มาเหมือนกัน เป็นพวงกุญแจไลอัน เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกพี่ม่อนเอามาโชว์ว่าเฮ้ยตัวเองชอบไลอันแล้วก็ซื้อตาม อันนี้เป็นสติกเกอร์จีมินเป็นโปสเตอร์ พี่ม่อนเหมือนกัน 2020 จากร้านมินมินิมอนจ้า รูปอัดกรอบ โดนน้ำตอนน่าจะอยู่ตอนมตอนอยู่ อะไรวะ มหาลัยเออ เนี่ยแล้วมันโดนน้ำตอนนั้นน่าจะเป็นแบบหน้าฝนอะสติกเกอร์มาจากร้านมินิมอนเหมือนกัน โดนน้ำมากเสียใจว่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกสติกเกอร์ใดๆเอ่ยนะคะ ที่เยอะมาก นี่ เฮ้ย เฮ้ย นี่เลย เยอะมาก เยอะจริงๆ Oh my god ไปงานวันเกิด J-Hope แต่ได้แทยองกลับมานะคะ แล้วอันนี้ก็ไปติ่งกับเพื่อนต่อนะคะ วง Treasure นะคะ ก็เลยได้น้องมาเซตหนึ่ง แล้วก็ได้แบนเนอร์มานะคะ ในวันเกิด ไปของแทยองแต่ได้พี่จินนะคะ เพราะคนแจกบอกว่าเป็นเมนพี่จินใช่ไหม เขาก็เลยให้อันนี้มาพิเศษนะคะ thank you น่ารักมาก ถ้าทุกคนคิดว่าสองอันนั้น peak แล้ว ยังค่ะ ยังไม่ peak เท่าอันนี้ค่ะ ล่าสุดเลยได้มาจากวันเกิดของชูก้านะคะ ขอบคุณมากกับแอปมินนี่ มินนี่มินจินนะคะ เรายังมีกล่องติ่งอันนี้อีกนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ไหนแล้วอะทุกคน อันไหนที่แบบเป็นลังได้เราก็จะเก็บ เยอะปะเยอะมาก Oh my gosh สมุดค่ะ อันนี้เป็น V นะคะ สติกมา อันนี้เป็นของจีมินนะคะ ราศีนี้ ก็จะมีอันนี้ มีอันนี้นะคะ ลงขอบคุณไปใน Twitter เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วแบบ oh my gosh อันนี้น่ารักมาก แล้วก็อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้ที่เพิ่งได้มาล่าสุดมาพร้อมๆกันนะคะด้วยอันนี้น่ารักมากเลยเป็นพวงกุญแจ น่ารักมาก เป็นแบบของแจก ฟรึม นี่ ว้ามาพร้อมกับคุกกี้ที่กินเข้าไปแล้ว อร่อยมากค่ะ อันนี้ได้มาเป็นวันเกิดวีนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนแป้งให้มานะคะ ทุกๆอย่างน่ารักมาก สติกเกอร์ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ทุกคนว้าสติกเกอร์นะคะ มีเยอะมาก รูปทั้งมุกก็ ชึบ ชึบ เยอะมาก ไม่รู้ว่ามาจากบ้านใครอะไรใดบ้าง เป็นรูปโพลารอยด์มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Post-it นับไม่ถ้วน เป็นรูปพี่จิน เป็นวันเกิดพี่จินนะจ๊ะ น่ารักมาก ได้จากร้านคาเฟ่นะคะ ที่แบบว่าไปซื้อน้ำซื้ออะไรอย่างงี้ก็จะได้มา เป็น วันเกิดพี่จิน อันนี้เป็น photocard ที่วิงวิงน่ารักมากจิมินกับพี่จินนะคะ สติกเกอร์ด้วย สติกเกอร์แบบกากเพชร แล้วก็มีสติกเกอร์จิ๋วๆนะคะรูป ได้มา เยอะมาก เป็นไง เยอะปะ มันเกิดเมนอะเนาะจะได้จะเยอะๆหน่อย นี่ ค่ะ แล้วก็แทยองก็มีรูปนี้ของมันก็มีการ์ด แล้วก็มีข้างหลัง ก็มีรูปนี้ อันนี้ก็เป็น photocard กันนี่ อันนี้ก็ไปคาเฟ่มาเหมือนกันนะคะ พาร์ท รูปพี่จิน fan art พี่จิน ที่ห้อยประตูนะคะอันนี้ก็เป็นของพี่จินแผ่นทราย ดึงของอัน เงินนะคะ fan art พี่จินนะแทยอง มี cup sleeve พี่จินนะคะ แล้วก็พี่จิน <laughs> แล้วก็พี่จิน อันนี้แทยอง นี่ก็แทยอง อันนี้ก็แทยอง ยังไม่หมดนะ แล้วก็มีของพี่จินอันนี้อีก แล้วก็มีแทยองอันนี้อีก อัลบั้ม B นะคะที่ หนักมากทุกคน เราสั่งเป็นบั้ม แรกๆเลยนะคะ การ์ดเกิดใดๆเอ่ยอันนี้มาที่บิ๊กฮิตให้มาก็คือสมุดจดนะคะ สมุดจด อัลบั้มเหมือนกันนะคะ เป็นอัลบั้ม Map of Persona นะคะ มันใหญ่มาก มันหาที่เก็บไปได้ทุกคนก็เลย เก็บไว้ในลังอันนี้แหละที่เขาให้มา ดู bubble ก็ยังไม่เอาออก ไม่ขอแกะแล้วกันนะ เกลียดแกะเนี่ยค่ะ เป็น มาพร้อมกับ ยังไม่หมดนะคะทุกคน แล้วก็มีโปสเตอร์นะคะที่เป็นผู้โชคดีนะคะได้จาก อันนี้น่าจะเป็นแบบโปสเตอร์ที่ใหญ่ที่สุด ที่เคยได้มาแล้วความเวอร์นี่ยังไง นี่ ใหญ่มาก ที่มากับอัลบั้มทั้งหมดทั้งมวลนะคะ จริงๆแล้วมันมีลายอันนี้อีกนะคะทุกคน ลายอันนี้ แต่มันโซเอาไปนานแล้วนะคะ ก็เลย มีเท่าที่เห็น นี่ น่ารักมาก มีเสื้อนะคะคูม่า ที่ ชาติหนึ่งจะได้ใส่ครั้งหนึ่งนะคะ หนาวปี ที่แล้วได้ใส่ นี่ เราซื้อแบบมีฮูด สีทอง และสุดท้ายนะคะก็เป็นของที่เราทำแจกนะคะ เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ในวันเกิดพี่ก้าที่ทุกคนได้ไป อันนี้ แล้วก็มี พี่นำจีนนะคะ3ชิ้น แต่ใครได้พี่จินไปก็เขย่าเขย่านิดนึงนะคะ เพราะว่าข้างในมันเป็น glitter นะ ของแจก เย้ และนี่ก็คือของทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่เป็นของติ่งของเราเองนะคะ มีทั้ง giveaway แล้วก็ซื้อเองแล้วก็มีแจกแล้วก็แอบอิบไว้เองด้วยสักแบบบางส่วนนะ เพราะว่าถ้าอันไหนที่แบบเราชอบจริงๆ เราก็จะขออิบไปของเรา นิดนึงอะไรเงี้ย คือแบบว่าเราก็ชอบ ก็ขอขอบคุณ giveaway จากทุกๆคนทุกๆแอร์ทุกๆบ้านนะคะ จากทุกๆช่องทางทั้งหมดนี้เลย ทุกๆบ้านทุกๆโปรเจกต์ทุกๆที่ที่เราไปนะคะ และของของทุกๆคนทุกๆอย่างน่ารักมากๆ ทุกคน create แล้วทำได้แบบ oh my god คือแบบ สวยมากจริงๆ ตั้งแต่แบบรูปเอยใดๆเอยสติกเกอร์เอย sleeve cup sleeve เอยโอ้โหแบบบ้านทุกโปรเจกต์ จัดงานแบบให้เราไปถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ยสวยๆ ลงอินสตาแกรมอะไรแบบเนี้ยก็แบบดีมากขอบคุณมากนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้โอกาสหน้านะคะ ไม่รู้ว่าจะได้มาอวดอะไรอีกหรือเปล่า ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สามารถดูคลิปอื่นๆ เพื่อ enjoy กับ ทุกๆคนต่อไปได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย